ครับวันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมกำลัง ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้ดู ผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง ปัจจุบันค่อนข้างหายากแล้ว นี่ต้นไอ้ ต้นนี้กำลังออกลูกและกำลัง จะสุก ปกติลูกของมันจะเป็น จะเป็นช่อเป็นพวงแบบเนี้ย อ่า ปกติถ้าลูกแก่จะสีเขียว นี่พอจากเขียวจะกลายเป็นเหลืองแล้วจะแดงออกส้ม ต้นนี้เขาเรียกกันว่า ปักใต้เรียกว่า นมควาย หรือภาษากลาง ซึ่งมีหลายชื่อมากแต่ ที่นิยมรู้จักก็คือหมากผีพวนหรือผีผวน ผีผวนหรือหมากผีพวน ไอ้ต้นนี้มันอยู่ในสวนผมมาน่าจะตั้งแต่เริ่มเริ่ม ปรับพื้นที่แล้วก็สร้างสวนแล้วมันก็งอก ขึ้นมา นี่มีลูกหลายพวงหลายช่อเลยครับ นี่คือสภาพต้นของมัน เดี๋ยวผมจะ พยายามให้ดูใบของเขา สมัยเด็กๆนี่ เอ่อผมอยู่แถวนี้หรือว่าในท้องทุ่งเนี่ยเด็กๆชาวชนบทเนี่ยก็จะรู้จักกันดี เอ่อก็เป็นอาหารว่าง ของ เด็กชายหญิง ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นพืชเอ่อวงเดียวกับพวกไอ้ เอ่อ พวกกระดังงาอะไรพวกเนี้ย ผมเพิ่งมาเห็นจริงๆแล้วไอ้ต้นนี้เนี่ยประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้ว ข้างบนก็มี มีลูกมันเหมือนกัน อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ อารัมภบทไว้ในหลายๆตอนของ เอ่อเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับสวนป่าบอกว่า สวนป่าของผมเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นทุ่งนาแล้วก็ เอ่อ ได้ปรับสภาพเป็นสวนยางพารา แต่เนื่องจากเป็นที่นาดั้งเดิมซึ่งใช้ปุ๋ยเคมีค่อนข้างเยอะ มันก็ กว่าจะปรับสภาพเป็น สวนได้มันก็ใช้เวลาแล้วก็ การทำยางพารามันก็ยางพาราขึ้นไม่ได้เท่าไหร่ได้ผลผลิต ไม่ค่อยดี ผมก็เลยปรับสภาพจากยางแก่ก็ไม่ทำอะไรก็ทำเป็นสวนป่า ไอ้ต้นในตัวเนี้ย ต้นนมควายหรือหมากผีพวนเนี่ยพอมันเริ่มต้นตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่ผมเริ่มทำสวนยางพารา นี่คือลูกสี เหลืองของมัน เป็นช่อที่สุกละ ผมลอง สองสามวันที่แล้วผมทดลอง เอาไปกิน ปรากฏว่าลูกที่สุกแล้วเนี่ย สมัยเด็กๆผมกินเนี่ย เกริ่นให้ฟังก่อนมันจะมีรสหวานติดหน่อยแต่ต้นนี้มันจะออกเปรี้ยวแต่ถ้าลูกถ้าลูกสุก แต่ถ้าลูกลูกสีเหลืองแบบนี้เอาไปจิ้มเกลือหน่อยโอ้โหกำลังฝาดแล้วก็ เปรี้ยวติดลิ้นหน่อยหนึ่งอร่อย มีลูกเยอะครับ นี่ผมจะพยายามดูพาไปดูที่ต้นของมัน ผมลอดไอ้ต้น ไอ้หมากผีพวนหรือว่าไอ้นมควาย นี่คือสภาพต้นของเขา นี่คือสภาพ ต้นของมัน จริงๆแล้ว มันเป็นเป็นเถาเป็นย่านที่ยาวมาก จากในตำราก็บอกห้าเมตรเนี่ยผมดูแล้วต้นนี้มันน่าจะ ประมาณได้ดูแล้วก็ประมาณยี่สิบเมตรอะ คือเดิมทีม มันเดี๋ยวผมจะ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ย้อนแสง เดิมที ไอ้ต้น นมควายต้นเนี้ย มันจะอยู่ใน อยู่ริมสวนแล้วอยู่ขึ้นอยู่ต้นยางพารา เนี่ยต้นหนึ่ง ต้นเนี้ย ปรากฏว่าพอมันขึ้นปุ๊บน้ำหนักไอ้ไอ้ของไอ้ย่านนมควายตัวเนี้ย มันใหญ่มากอะเนื่องจากอายุมันมากแล้ว เนี่ยผมพยายามที่จะ ดูให้ดูสภาพมัน มันรับน้ำหนักไม่ไหวต้นยางต้นนี้ก็ ตายไปพอตายปุ๊บก็สภาพรับน้ำหนักก็ ไม่ไหวมันก็ ไอ เอ่อเถาไอ้ย่านนมควายเนี่ย ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเถากระดังงา มันก็ตกลงมาอยู่ใกล้ๆเลี่ยดินที่ที่เราเห็นกันอยู่นี่เอง ต้นมันโตมากผมไม่เคยเห็น สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมผมเพิ่งมาเจอแล้วสี่ห้าปีที่แล้วเมื่อก่อนผมก็เดินผ่านอยู่แต่เนื่องจากอยู่เขตริมแดนก็ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ ก็เพิ่งมาเจอ สักสี่ห้าปีที่แล้ว เห็นมันมีลูกเต็มสวนก็เลยสังเกต มีลูกเยอะ ไอ้นมควายหรือหมากผีพวนเนี่ยเขาบอกมีสรรพคุณในลูกแก่ของมันเนี่ยไอ้ลูกที่ผมเห็นโทไอ้ ซูมให้ดูตะกี้เนี่ย ถ้าเกิดแมลงสัตว์กัดต่อยพวกไอ้ยุงไอ้แตนต่อแตนอะไรต่างๆที่พิษไม่เยอะ ก็สามารถที่จะ ปลิดมาแล้วก็ขยี้แล้วมาทามันจะลดความเจ็บปวด แต่ถ้าเป็นรากของมันก็บอกว่าเป็น โรคที่ ไม่มีแรงเอามาต้ม ผู้หญิงมีครรภ์เขาบอกอย่างเงี้ย ในตำราโบราณ ผู้หญิงมีครรภ์ก็ไม่อยู่อยู่ไฟก็เอาตัวเนี้ย มา มาต้มกินเป็นการบำรุงกำลัง ทำให้มีเรี่ยวแรง นี่คือสภาพของต้นยี่สิบปี เพราะมันเกิดตั้งแต่มีสวนยางพาราผมก็ อนุมานเอาว่ามัน มันก็จะมีอายุประมาณนั้น หลายต้นในสวนเนี่ยมันก็เกิดจากต้นนี้แหละผมสงสัยอยู่เหมือนกันก่อนที่ผมจะเจอต้นนี้ ว่าเออมันมาจากไหน พอมันสุกปุ๊บนกก็มากินแล้วก็ เอาไป ถ่าย มันเต็มสวนตอนนี้ในสวนมันมีค่อนข้างเยอะ มันจะเป็น ติดง่าย นี่คือ นมควายซึ่งมีคุณสรรพคุณทางสมุนไพรด้วย พอต้นนี้คงต้องอนุรักษ์ไว้ ก็เป็นไม้ป่าที่หายากครับพวกเรา หลายๆคนอาจจะจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงของมันเนี่ย เนี่ยแต่ละช่อเนี่ยมันจะมีประมาณ ประมาณสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบถ้าช่อไหนสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะ ผมลอง ลองแกะเม็ดสีเหลืองๆแดงๆเนี่ยที่ผมจับเนี่ยในหนึ่งเม็ดเนี่ย ในในในหนึ่งลูกเนี่ยมันจะมีเม็ดประมาณ สิบถึง ยี่สิบเม็ด เป็นดำๆข้างในมัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถที่จะ เดี๋ยวผมจะลองปิดมาแล้วก็ ก็ ลอง ดูไว้ดูสภาพข้างในมัน เดี๋ยวผมกำลัง ออกเม็ดด้านในให้มันให้ดูว่ามันมีสภาพอย่างไร อาจจะกล้องผมไม่ได้ปิดหรอก นี่คือสภาพเม็ดข้างในของมัน พอเรากินแล้วก็ไว้เนี้ยไปจิ้มเกลือเลย มันจะเปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆหวานหวานหวานสมัยก่อนเนี่ยบางต้นเนี่ยไปเจอมันจะมีหวานติดหน่อยนึงแต่ต้นนี้ไม่มีติดหวานมีแต่เปรี้ยว ถ้าลูกขนาดสีเหลืองแบบนี้เอาไปจิ้มเกลือเนี่ยอร่อย รสติดฝาด นี่คือสภาพของต้น นมควาย หรือ หมากผีพวน ซึ่งเป็นพืชซึ่งเป็น มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรด้วย ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดู มีหลายหลายช่อหลายพวงครับ เดี๋ยวผมจะ ดูไปรอบๆนี่ก็มีอีกต้นอันหนึ่ง นั่นก็อีก เยอะครับเป็นหลายๆช่อเลย เดี๋ยววันนี้ก็ คงจะจบลงด้วยให้ดู ลูกที่กำลังจะสุก แต่นี่ก็สามารถเอาไปจิ้มเกลือได้แล้วผมลอง ลองตัดไปเมื่อวานบอกให้ลูกๆไปกิน เขาก็เออ รสชาติแปลกดี แต่เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยคุ้นลิ้นแล้วล่ะ ไอ้ของพวกนี้เป็นอาหารของ เด็ก ชาวชนบทสมัยก่อน ครับวันนี้ก็ขอจบลง ที่ภาพของ ลูกไก่ นมควายหรือหมากผีพวนกำลังสุก สีเหลือง หลังจากนี้มันจะกลายเป็นแดงขอบคุณครับที่รับชม